นะครับ กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นี่แหละ ซ้ายขวาตาม ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่าดูท่านั่งเพื่อที่จะกอบพระแม่ธรณีนั่งทับส้นเท้า แล้วก็ยกขึ้นมาถวายบังคมครับ ท่านี้เรียกว่าถวายบังคมสามครั้ง นี่ท่าเตรียมแล้วที่จะขึ้นท่าไหว้ สลับเท้า ท่านี้เรียกสอดสร้อยมาลาครับ สวยงามครับ ครูมงคลนั้นเป็นคนที่ไหว้ครูสวย อย่างนี้เรียกสอดสร้อยมาลานะครับ ดูนะครับ ดันขึ้นไป เสร็จแล้วดูท่ากลับขึ้นมาเพื่อที่จะเล่นท่า เบิกเมฆครับ โอ้ยสวยมากครับปรบมือดังๆให้กับครูมงคลครับ สวยมากครับ สาวน้อยปะแป้งครับ ตามแบบฉบับ ปะแป้งแล้วครับ ไม่สวย ชักหวีขึ้นมาครับ หวีไปที่ศีรษะ ครูครับบันทึกภาพได้เลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถสอนเด็กได้ครับ สวยแล้วเราก็สอดสร้อยมาลา ต่อด้วยพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ ท่าต่อไปนั่นก็เป็นท่าที่สอง ดูในท่านั่งนะครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ ตักน้ำขึ้นมาใส่ศีรษะแล้วก็บีบผม แล้วก็รีดน้ำตามไป ก่อนที่จะขึ้นขึ้นท่าใหม่จะต้องสอดสร้อยมาลาต่อนะครับ สวยครับ สวยมากเลยท่านี้ รับหอกโมกขศักดิ์ครับ ตักน้ำใส่ภาชนะเพื่อที่จะรับหอกหนึ่งเป็นการรับหอกสองสามนะครับ แล้วเอามือไปลูบคมหอกดู ถ้าคมแล้วก็พยักหน้าครับ แล้วเก็บหอกลุกขึ้นมาเพื่อที่จะย่างสามขุมครับปรบมือดังๆครับ สวยมากท่านี้ครับ เขาเรียกว่าย่างสามขุม ขอพรเทพไทยเทวา เสร็จแล้วก็ดึงหอกขึ้นมา ยก ดึง ดึง แล้วก็ยิงออกไปครับ ถูกครับ ถูกครับ สวยครับ ท่านี้แล้วก็ก้าวชิดยกปุ๊บตัดไม้ข่มนามครับปรบมือดังๆครับอันนี้คือลักษณะตัดไม้ข่มนามพยักร่องกวาง เสร็จแล้วก็อยู่มาในลักษณะของท่า จบสุดท้ายครับ